แจงรัวๆตัวพ่อบทร้อยเมียถูกลือบินอังกฤษถี่เพราะซุกสาวไว้ กลายเป็นโลโก้ส่วนตัวไปแล้วล่ะค่ะสำหรับผู้ชายหลายใจมีภรรยาหลายคนของพระเอกป้องณวัฒน์รวมถึงบทบาทล่าสุดในละคร VIP รักซ่อนชู้ที่จอลงในช่องวันหนุ่มป้องก็กลับมารับบทหนุ่มเจ้าชู้อีกครั้งค่ะเรียกว่าสลัดภาพแทบไม่ออกไปซะแล้วแถมล่าสุดนั้นหนุ่มป้องยังมีข่าวลืออีกว่าซุกสาวไว้ที่อังกฤษหรือเปล่าเหตุช่วงหลังมานี้หนุ่มป้องนั้นบินไปอังกฤษถี่ยิบค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้พระเอกดังได้อธิบายว่ากลับมาทวงบัลลังก์บทหลายเมียหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ชื่อเรื่องหรือบริบทอาจจะชวนให้คนคิดไปเองแต่จริงๆข้างในของเนื้อหาไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้เบื่อที่ถูกมองรับแต่บทผู้ชายเจ้าชู้แต่ในส่วนของนักแสดงแค่อยากรับบทที่หลากหลายให้คนดูได้เห็นมากกว่าไม่กลัวละครถูกเปรียบเทียบเวอร์ชันเกาหลีเพราะได้ดูมาแล้วเหมือนกันมั่นใจในของไทยว่าไม่แพ้ original อย่างแน่นอนค่ะไม่อยากให้คนนั้นเปรียบเทียบเพราะของไทยก็ไม่ได้ก๊อปปี้แล้ววางและวัฒนธรรมก็แตกต่างกันไปส่วนในเหตุผลที่บินไปเกาหลีบ่อยๆนั้นเพราะซุกสาวน้ำตาข้าวไว้ไม่จริงค่ะที่บินไปบ่อยเพราะว่าคอฟุตบอลเลยเป็นการบินไปดูแข่งขันฟุตบอลประกอบกับมีสปอนเซอร์และนายทุนสโมสรที่สนิทกันชวนกันบินไปปีละ 1-2 ครั้งเท่านั้นส่วนใหญ่คือไปทำงานแย้มถ้ามีสาวจริงๆไม่ต้องบินไปหาไกลขนาดนั้นอยู่ไทยก็หาได้ค่ะรุ่นนี้ไม่มีปิดบังคบใครไปไหนมาไหนเปิดเผยอยู่แล้ว